ผู้ชายตั้งท้องได้ไหมแล้วอัลฟาเบต้าโอเมก้าเพศรองต่างๆเนี่ยตั้งท้องได้หรือเปล่า อันนี้ต้องแยก สอง เรื่องให้ออกอย่างชัดเจนครับ เรื่องแรกนั่นคือเรื่องของ Omegaverse พวกโอเมก้าอัลฟาเบต้าต่างๆครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้โทรไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสาววายนะฮะเขาบอกว่ามันเกิดจากความชื่นชอบและจินตนาการเกี่ยวกับความรักของตัวละคร หรือแม้กระทั่งการมีลูกเกิดขึ้นทำให้ตัวละครที่อาจจะดูลักษณะคล้ายกับเพศชายเนี่ยครับมีการตั้งท้องเกิดขึ้นได้อัลฟาเบต้าโอเมก้าค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าไม่อยากให้เอามาสับสนในทางชีววิทยากับโลกความเป็นจริงตรงนี้นะครับ เพราะในทางชีววิทยามนุษย์ที่ถูกระบุว่าเป็นเพศชายในทางชีวะเนี่ยนะไม่สามารถตั้งท้องได้ครับ เพราะว่าไม่ได้มีอวัยวะที่ไว้สำหรับตั้งท้องอุ้มท้อง นั่นก็คือมดลูกนั่นเองครับที่ที่เซลล์ของคุณพ่อกับคุณแม่มาผสมกัน และมีการฝังตัวและเกิดเป็นการตั้งครรภ์ขึ้นมา แต่ตรงนี้ครับในอนาคตไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีเทคโนโลยีอย่างอื่น ที่อาจจะทำให้วิธีการตั้งท้องมีมากขึ้น อย่างเช่นการปลูกถ่ายมดลูก หรือการตั้งท้องนอกร่างกายนั่นเองแหละครับแต่ไม่ว่าจะเพศอะไรเนี่ยความรักไม่ผิดเลยนะครับ